Which rich wick which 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 which
To copyright the copy that you write. Top ahead, come on. Never withered, witter, wither, better.
โอเค
Oh my God, oh my God.
ให้จริงให้จริง
อ่าเสียดินของครับ
ตอนนี้นะครับทุกคนผมอยู่ที่จังหวัดยะลานะครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นเกมลิ้นพันกันนะครับทุกคนเกมลิ้นพันอ่ะทุกคนเกมลิ้นพันที่แบบเราทาง Twister ที่แบบว่าช้างใหญ่ไล่ช้างเล็กช้างเล็กไล่ช้างใหญ่ที่เป็นภาษาอังกฤษนะทุกคนชอวิชอชอชีชอวิชอชอชีนึกออกไหมทุกคนแต่วันนี้นะครับผมมีผู้ช่วยเดี๋ยวเพื่อนผมเพื่อนผมวันนี้นะฮะเราชวนอานัสมาด้วยเดี๋ยวอานัสจะมาช่วยแกล้งน้องกันนะฮะทุกคน
จริงเหรอ
เดี๋ยววันนี้ใครที่ตอบถูกนะทุกคนเดี๋ยวเอาไปเลยครับผมเตรียมเทสโตเวฟนะครับทุกคนและเงินสด หนึ่งพัน บาทเดี๋ยวเราไปซื้อขนมกันก่อนดีกว่า
Okay.
ไปตอนนี้นะครับทุกคนผมมาอยู่ที่ Family Hyper Mart กันแล้วนะครับทุกคนบอกเลยนะครับที่นี่ใหญ่มากๆนะครับที่นี่นะครับทุกคนเป็นห้างที่ขายของฮาลาลนะครับที่ใหญ่ที่สุดคือใครอยากจะมาซื้อของซื้ออะไรต่างๆนะทุกคนต้องมาที่นี่เท่านั้นนี่ทุกคนทางเข้าดูนี่ทุกคนทางเข้ายังเป็นเทสโต้ทุกคนดูผมบอกแล้วนะครับถ้าใครอยากจะได้แบบเทสโต้รสใหม่ๆที่แบบอยากกินก่อนใครนะครับที่นี่จะมาที่แรกเลยนะครับทุกคนโอ้นี่ทุกคนอานัส
This is a new one.
This is the new one นี่คือ เทสโต้ Wave นะครับทุกคนขนมใหม่น่ากินมากๆครับทุกคนเดี๋ยวเราไปซื้อไปแจกน้องๆดีกว่านะฮะทุกคนอานัส you take bunch of it
I'll take it all.
yeah
Okay?
ทุกคนครับเขาบอกว่านี่นะครับทุกคนเป็นแผ่นแบบใหม่ด้วยนะครับทุกคน เทสโต้ Wave เขาจะมีสองรสชาตินะครับทุกคนเป็นรสชาติสไตล์เกาหลีรสซอส spicy เกาหลีนะครับทุกคนแล้วก็รสชาติสไตล์อเมริกันนะฮะ American Honey Mustard นะครับตัวนี้เขาบอกว่าเป็นแผ่นแบบใหม่เขาเรียกเป็นแผ่น wave นะครับ wave หมายถึงคลื่นนะทุกคนคือแผ่นมันจะเป็นแบบโค้งๆโค้งๆเป็นคลื่นนะทุกคนผมบอกเลยนะครับว่าผมเคยทานแล้วนะครับทุกคนอร่อยสุดยอดเอ้าอานัส
Full already.
Full already. Take it more.
I need one more.
Take it more. You take take.
Really?
Gonna take it more. เดี๋ยวผมขอหยิบให้ตัวเองบ้างดีกว่านะครับทุกคนเห็นแล้วอยากกินมาก ผมบอกเลยนะครับว่าเทสโต้สบายใจหายห่วงมีฮาลาลครบแน่นอนทุกคนมุสลิมทานได้อานัส it's halal. It's all halal.
It's totally halal. I know it.
It's what? Are you you love Testo?
I always buy it.
Whoa.
Yeah, man, it's my favorite.
But this is this this is new flavor.
Yeah, it's a good chance to try it.
Woo. นี่ทุกคนทุกคนดูนี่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 ยังมีทุกคนดู
Yo ho.
อานัส take more.
All.
Take more.
All.
ทุกคนเดี๋ยวเราไปแจกน้องๆกันนะครับทุกคนเราต้องจัดหนักนะทุกคนอานัส are you okay? โอ้ทุกคนเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันนี่ทุกคน เจออีกแล้วนะครับทุกคนเทสโตเวฟนะครับทุกคนตรงนี้ก็มีตรงนู้นก็มีตรงนู้นก็มีนะครับทุกคนนี่นะครับทุกคนผมจะบอกว่าหลังซองนะครับเขาเขียนว่าเทสโตเวฟนะครับลอนเวฟเนี่ยกว้างกว่าแผ่นทั่วๆไปเนี่ยถึงสองเท่ายิ่งกินยิ่งเพลินกับแผ่นขนมบางกรอบเคี้ยวเพลินกรอบเวอร์แต่ผมแอบกระซิบนะครับทุกคนสำหรับรส honey mustard อย่างเงี้ยยังไม่มีใครเคยทำมาก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวระหว่างรอคิวนะครับทุกคนผมทนไม่ไหวแล้วผมขอแกะลองพิสูจน์หน่อยนะครับทุกคนว่าจะแค่ไหนครับทุกคนมา โอ้โอ้ทุกคนแผ่นไม่เหมือนเดิมจริงๆด้วยทุกคนดูนี่เห็นไหมฮะทุกคนว่ามันเป็นคลื่นจริงๆครับทุกคนไม่น่าทุกคนเขาถึงเรียกมันว่าเป็นแผ่นเวฟแล้วลอนเนี่ยมันกว้างกว่าแผ่นทั่วไปถึงสองเท่าจริงๆนะฮะทุกคนแล้วสีแผ่นเนี่ยก็ดูน่ากินนะฮะทุกคนดูดิเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะฮะทุกคนบิสมิลลาห์สาม สอง หนึ่ง
Huh, are you fasting?
I'm not fasting.
Okay, go ahead.
<laughs> โอเคบิสมิลลาห์ อืมอร่อยมากครับทุกคนเผ็ดนิดๆแต่ไม่มากคือความรู้สึกเนี่ยมันเคี้ยวเพลินจริงๆทุกคนมันเบาๆไม่หนักมากใครใครใครก็กินได้เอาง่ายๆที่สำคัญนะรสเนี่ยเหมาะกับคนใต้มากๆนะผมคนใต้ผมบอกเลยว่ามันเข้มข้นมากครับทุกคนนี่นะครับทุกคนคือขนมของผมชัดๆนะครับทุกคนผมบอกเลยอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวไปแจกน้องๆกันทุกคน
Keep some for me, man.
ตอนนี้นะครับทุกคนเรามาถึงที่วอคอยะลาแล้วนะครับทุกคนเย้หลังจากที่เราไปเหมาขนมนะฮะตอนนี้ขนมในรถเราเนี่ยเต็มไปหมดแล้วนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราไปหาน้องๆกันนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าใครที่ตอบคำถามเราได้เอาไปเลยเทสโตเวฟนะครับทุกคนพร้อมเงินสด หนึ่งพัน บาทครับทุกคน
โอ้โห
You understand?
หนึ่งพัน
หนึ่งพัน <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูไปหาน้องๆกันนะครับทุกคนว่าเขาจะตอบได้หรือเปล่าทุกคนไป
ไป Ge, ge.
ฮัลโหลวัลลอฮ์
هلا.
ฮัลโหลเพื่ออะไรวะนี่ <laughs> นี่ทุกคนเดี๋ยวเรามาหาน้องๆกันนะฮะทำทำอะไรกันอยู่ฮะ
อ่าถ่ายวิดีโออยู่ค่ะค่ะ
อ๋อทำโยคะกันอยู่ฮะเดี๋ยวแม่จะเล่นเกมถ้าน้องทำได้ไปให้ไปเลยพันหนึ่งพร้อมขนมโอเคปะ
เกมยังไงคะ
โอเคเคยเคยเคยรู้จักคำแบบยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กอย่างนี้ไหมแต่เป็นภาษาอังกฤษถ้าเด็กพูดตามเขานะเด็กไม่ต้องท่องแค่พูดตามเขาถ้าพูดตามได้ไปให้ไปเลยพันหนึ่งแล้วก็ขนมเทสโตเวฟโอเคปะ โอเค
Okay, let's try. Okay, okay, let's try.
อารัส What is the sentence?
Testo wave. When you write a copy, you have the right to copyright the copy that you write.
โอ้ไม่เคยอ่ะ
โอเค โอเค เดี๋ยวไปให้โอกาสอีกอันหนึ่ง Testo Wave
เทสโตเวส
which rich wick which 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 เอาไปเนี่ยผมให้น้องเขาอ่านเลย ถ้าน้องอ่านได้ น้องเอาไปเลยพันหนึ่ง
เทสโตเวส
โอเค
วิสริชวิสวิชอะไรอะวิช
โอเค
อะไรอะ
โอเค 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 เดี๋ยวเราให้ขนมได้ขอขนมแพ็คหนึ่งเดี๋ยวครับแม่ให้ขนมเทสโตเวฟไปเลย
โอเค thank
โอเค thank you นี่ ตัวนี้เป็นรสซอส spicy เกาหลี เอาไปกินกับเพื่อนกันนะครับ เด็กครับ ได้ทำอะไรอยู่ครับ ขอคุยแป๊บหนึ่งได้ไหม เคยรู้จักเกมลิ้นพันปะ
เคย
วันนี้แบร์มีเพื่อนนะ เดี๋ยวเด้พูดตามเขานะ ถ้าได้พูดตามได้นะ แค่พูดตามนะ แบร์ให้ไปเลยพันหนึ่งแล้วก็ให้ขนมด้วยเทสโตเวฟ
Testo Wave, when you write a copy, you have the right to copyright the copy that you write. Top ahead, come on.
Testo Wave have you right a coffee you have the right
To copyright.
of copyright.
โอเค ได้ ให้น้องเลยกัน คนแรกของมหาลัยนะฮะทุกคน เดี๋ยวผมให้น้องเขานะ หนึ่งพัน บาท เอาไปเลยครับ ให้จริงให้จริง
Oh, yay.
ขนมขนม เอาขนมมา โอเค honey mustard กับซอส spicy เกาหลี เอาไปเลยครับ ขอบคุณครับ อร่อย อร่อยใช่ไหมฮะ
อร่อยค่ะ
โอเค ผ่านทุกคน ไป ทุกคน สวัสดีครับน้อง <laughs> พี่ขอนั่งด้วยแป๊บนึงได้ไหม รู้จักเกม tongue twister ป่ะ เกมแบบลิ้นพันอะเดี๋ยววันนี้นะ แบร์จะให้น้องนะ พูดประโยคลิ้นพันภาษาอังกฤษตามเขา เดี๋ยวเขาจะพูดตาม แล้วก็น้องก็ตามเขา ถ้าน้องพูดได้พี่ให้ไปเลยพันหนึ่ง แล้วก็ให้ขนมเทสโตเวฟด้วย โอเค
Testo Wave, when you write a copy, you have the right to copyright.
อ่าโอเค
Yes.
พร้อมยัง พร้อมยัง
อ่ะพร้อมครับ
โอเค สาม สอง หนึ่ง ไปเลยครับ
Test the wave when you have a copy do you have a right and copyright?
โอเค ทุกคนโหทุกคน โอเค น้องซอฟวานครับ ลุกขึ้น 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 เดี๋ยวเราจะทำพิธีนะครับทุกคน
ให้จริงนะครับ
ให้จริง ให้จริง เรียก เรียกก่อน เสียดีน เสียดีน
อ่าเสียดินผมครับ
นี่ เป็นรถใหม่ ให้สองแพ็คเลย เอาไปเลย
ผมมาคนเดียวไม่รู้จะกลับยังไงกับมอไซค์
เดี๋ยวมีเดี๋ยว นี่ทุกคนดูดูอ่ะลอง
อ่ะเดี๋ยวเปิดมา
โอเค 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 เป็นไง รสชาติเป็นไงฮะ
อร่อยครับ อีกชิ้นหนึ่ง
นี่ นี่ชิ้นหนึ่งเป็นไงทุกคน ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ขอบคุณครับโอเค
Yeah.
ไป สวัสดีครับ เรียน เรียน เรียนคณะอะไรฮะ
ภาษาอังกฤษและเทคโนโลยีการศึกษา
เรียนภาษาอังกฤษเหรอ
Yes.
I have a, a game for you.
Yes.
Alright? Do you know the tongue twister game?
Yes, I know that, but I think it's very <laughs> hard for me
Okay,
sometimes. Yeah.
okay. I have a simple tongue twister. If you can say, I give you one thousand baht and also test away.
Just only one thousand.
What's one thousand?
So the first sentence is Testo Wave, when you write a copy, you have the right to copyright the copy that you write.
Testo web, when you write copy, you have to write to copyright the copy you write.
โอ้ทุกคน ตัวเองด้วย เอาไปเลยครับทุกคน โอ้โห ทุกคน
Okay.
เด้ครับ ตัวนี้นะฮะ เป็นขนมเทสโตเวฟ ตัวนี้นะฮะ เป็นรส American honey mustard
มันร่อนเนาะ
นะเคยเห็นว่า เคยเห็นว่าแผ่นแบบขนาดเนี้ย
อ่าไม่เคยครับไม่เคย
นี่เป็นไง
เดี๋ยวลองชิมนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ
โอ้โห
กรอบแล้วก็อร่อยมากเลยครับ
โอ้โหทุกคนตัวนี้เป็นซอสเกาหลี คิดว่าเหมาะกับคนใต้ปะ
รสนี้ใช่ไหมครับคิดว่ามันมันเหมาะกับคนทุกภาคเลยครับ เพราะว่ามันกินง่ายเนาะก็รสชาติก็ดีด้วยนะครับ
โอเคครับครับ Hi, how are you? Do you know tongue twister game?
Right.
So today is in English.
Uh-huh.
If you can say, I give you one thousand baht and also Testo Wave.
Oh.
Okay, okay, you want it? Okay, okay.
So the first sentence is wetter weather, never withered, wetter weather better.
Okay.
Oh my God, oh my God.
Oh my God. One, two, three.
เทสโต
สามสองหนึ่งไปเลย
เทสโตเวฟ wetter weather wet weather never wetter wetter better.
โอ้ทุกคน Give, give, give.
Hey, hey, hey.
Yeah, yeah, yeah.
Here's one thousand.
Thank you very much.
Congratulations.
Wave, wave หน่อยเร็ว wave หน่อยเร็ว wave หน่อยเร็ว โอเค one,
One, two,
two, three.
Tester web um weather weather never weather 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 better.
อ้าวทุกคนน้องก็ทำได้ทุกคนได้คุณทำได้ วันนี้พี่มีเทสโตเวฟนี่เป็นรสใหม่นะครับน้อง เดี๋ยววันนี้พี่จะให้น้องชิม น้องชิมเลย ตัวนี้เป็นรสซอส spicy เกาหลี ตัวนี้เป็นรส American honey mustard โอเค ไหนลอง นี่ดูดูแผ่นมันเป็นลอนๆหน่อยเห็นป่ะ กินแล้ว wave กินแล้ว wave เลย wave หน่อย wave หน่อย
อร่อยครับ
รสชาติเป็นไงมาฮะ
Spicy.
เผ็ดมากไหม
ไม่ได้มากเท่าไหร่แบบเด็กก็กินได้ครับ
นี่นี่คือรสชาติรสชาติที่คุณชอบป่ะ
ชอบเลยครับ salty แล้วก็หวาน
Crunchy
crunchy ด้วยครับ
ขอบคุณมากนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่ให้เป็นแพ็คเลย เอาไปกินที่หอ ช่วงนี้ช่วงสอบใช่ป่ะ อ่ะ เอาไปกิน ขอให้โชคดีนะครับ โอเค wave wave ทุกคน กินแล้ว wave ทุกคน วันนี้สนุกมาก ๆ เลยนะครับทุกคน อย่าลืมนะครับทุกคนเทสโตเวฟรสใหม่นะครับทุกคน ช่วงนี้นะครับใกล้เทศกาลถือศีลอดของชาวมุสลิมแล้วนะครับทุกคน ซื้อไปตุนกันได้เลยนะครับทุกคน ใครอยากจะตุนสินค้านะครับทุกคน จะเป็นเทสโตเวฟหรือว่าสินค้าอื่นๆนะครับทุกคน สามารถไปได้เลยนะครับทุกคน ห้าง Family Hypermart ของเยอะมากๆ ของเยอะจริง ๆสำหรับคลิปนี้ ผมลาไปก่อนครับทุกคนไป